นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง พิศวาสร้อน ยายเฉิ่มที่รักตอนที่13ชายหนุ่ม ยกนิ้วขึ้นมาชิมรสต่อหน้าต่อตาสาวคู่หมั้น ที่เขาเพิ่งพาไปเที่ยวสวรรค์มาหยกๆอย่างหิวกระหาย การกระทำนั้นทำให้ทันสิตาสะท้านเยือกอยู่ในอก เธอเผลอเร่าร้อน และซ่านเสียวอย่างไม่อยากจะเชื่อ ธนนท์ยกยิ้มอันทรงเสน่ห์ของเขาให้เธอ สาวน้อยสะดุ้งเฮือก เมื่อเขาหันมาขบฟันที่ปลีน่องของเธอที่พาดมาที่บ่ากว้าง หญิงสาวจะยกขาออก แต่ธนนท์กลับล็อกขาเธอเอาไว้ และเธอก็อ่อนแรงเกินกว่าจะขัดขืนเขา เขาจูบไปเรื่อยๆ จนเขาจูบถึงดอกกุหลาบแสนหวานอย่างชุ่มลิ้น พี่นนท์ เขาพอใจที่เธอตอบรับเขา เธอแทบคลั่งตายอยู่แล้ว ทว่าจู่ๆเสียงโทรศัพท์ของธนนท์ก็ดังขึ้น ทีแรกชายหนุ่มไม่สนใจกับเสียงเรียกนั้น แต่มันร้องซ้ำๆจนเขานึกรำคาญใจ กระทั่งต้องหยิบมันขึ้นมามองดู ก่อนจะคิ้วขมวดด้วยสติกระเจิงไปแล้วให้กดรับสาย ครับพ่อ คำเรียกขานของเขาทำให้สติที่กระเจิดกระเจิงของทันสิตากลับคืนมา เธอรีบกระโถดตัวออกห่างจากคู่หมั้นหนุ่ม แต่ก็ไม่สามารถไปไหนได้ไกลนัก เพราะเธอติดช่วงตัวของเขา กับโซฟาตัวโต หนูทันอยู่กับแกใช่ไหม แกทำอะไรน้อง ธนนท์แทบจะสำลักหัวเราะกับคำพูดนั้นของบิดา นี่สิตาคงโทรไปรายงานพ่อของเขาสินะ ดวงตากลมโตมองเขาอย่างไม่ไว้ใจ ขณะที่เขายังคงทอดสายตาคู่คม มองกลับมาที่เธออย่างพอใจเป็นที่สุด เขายังหื่นกระหายต่อความหวานจากเธอ และนั่นมันทำให้เธอสั่นประสาทชะมัด ก็ยังไม่ได้ทันทำอะไร แต่ถ้าพ่อไม่โทรมาก็คงไม่แน่ ชายหนุ่มจงใจกวนประสาทพ่อของเขา เมื่อก่อนละย้ำนักย้ำหนาให้เขาให้เวลากับคู่หมั้นบ้าง ไม่ใช่เอาแต่ตีตัวออกห่าง แต่พอเขาอยากเข้าใกล้ กลับโทรมาโวยวายเขาซะอย่างนั้น แกห้ามทำอะไรน้องนะตะนน พาน้องกลับมาส่งบ้านเดี๋ยวนี้ ธนินโวยวายมาตามสาย เมื่อเขามองออกว่าเจ้าลูกชายคิดจะเคลมสาวน้อยแสนซื่อ พ่อจะเอายังไงกันแน่ล่ะครับ เดี๋ยวสั่งให้ผมให้เวลากับน้อง พอผมมีเวลาอยู่กับน้อง พ่อก็โวยวายกับผมเสียอีก เขายั่วบิดา ฉันไม่ได้หมายถึงแบบนี้นี่เว้ย บ้า ไอ้ลูกคนนี้ ธนินแทบจะยกมือกุมหมับ ทำไมลูกชายของเขาถึงได้กวนประสาทขนาดนี้ แกห้ามทำมิดีมิร้ายหนูทันเด็ดขาด จนกว่าจะถึงเวลาแต่งงาน และถ้าแกล่วงเกินน้องก่อนเวลาอันควรแล้วก็ แกจะต้องแต่งงานกับน้องทันทีโดยไม่มีข้อแม้ พ่อ เขาเรียกบิดาอย่างตัดพ้อ ก่อนจะปลายตามองคนตัวเล็กที่ซ่อนความอึดอัดอย่างแสนเสียดาย เมื่อก่อนเขาห้ามใจไม่ให้แตะต้องเธอได้อยู่หรอก แต่พอได้ชิมความหวานแล้ว จะให้อดใจอีกครั้งก็คงทำไม่ได้ แต่ถ้าเขายังฝืนแอบกินแอปเปิลต้องห้ามผลนี้ โทษของเขาก็คือการถูกจับวิวาห์กับหญิงที่เขาคิดว่าจะไม่มีวันรักเธอไปได้ตลอดชีวิต ไม่ต้องมาเรียก พาน้องไปส่งบ้านเดี๋ยวนี้ พูดจบก็กดวางสาย ไม่รอให้เขาได้ยื่นอุทธรณ์ เขามองโทรศัพท์อย่างหงุดหงิดใจ ก่อนจะหันมาสบตาดวงกลมโตที่จ้องเขาอย่างใสซื่อ มองอะไร รีบๆลุกขึ้นมาสิ เดี๋ยวก็ถูกฉันจับกินซะหรอก เขาขู่ชิดริมหู บ้า หญิงสาวผลักเขาอย่างแรง แล้วรีบลนลานแต่งเนื้อแต่งตัว เพราะกลัวเขาจะทำตามที่ขู่ขึ้นมาจริงๆนะสิ ธนนท์พาทันสิตาไปส่งที่บ้าน เขาขับรถเงียบๆไปตลอดทาง ขณะที่หญิงสาวไม่กล้าเอ่ยอะไรออกมา เพราะยังอับอายกับการตอบสนองที่เธอมีต่อสัมผัสของเขา เธอจำเสียงครางของตัวเองได้ดี และยังจำได้ดีด้วยว่าเธอพร่ำเรียกชื่อของเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย ชนิดลืมอายเลยแหละ หญิงสาวเอาแต่มองข้างทาง พยายามปิดบังความเขินอายไม่ให้เขารับรู้ กระทั่งรถมาจอดใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอหันมาปลดเข็มขัดนิรภัย และตั้งใจจะเปิดประตูรถลง แต่ชายหนุ่มกลับเอื้อมมือมายึดปลายคางของเธอไว้ แล้วประกบจูบอันร้อนแรงลงมาอย่างรวดเร็ว จำไว้ ทันสิตา เธอไม่มีวันเอาชนะฉันได้ เขาพูดข่มขวัญ หลังจากถอนจุมพิตอันร้อนรุ่ม บนริมฝีปากสวยนั้นที่ยังสั่นระริกเพราะฤทธิ์จูบของเขา เธอมองเขาด้วยดวงตาโตๆตื่นๆ ทว่าเธอก็ยังคงยึดมั่นคำเดิม เธอจะดื้อ และ ขัดคำสั่งของเขา แล้วเราจะได้รู้กันค่ะ ทันจะเป็นสาวฮอตเพื่อลบคำสบประมาทของพี่นนท์ให้ได้ คอยดูสิ ทันสิตาเชิดหน้าตอบอย่างทิฐิ ก่อนจะหมุนตัวเปิดประตูลงจากรถแล้วเดินหายเข้าไปในบ้านอย่างรวดเร็ว บ้าเอ้ย ธนนท์ทุบมือลงกับพวงมาลัยรถอย่างแรง ดูเหมือนประสบการณ์เร่าร้อนเมื่อสักครู่จะไม่ได้ทำให้ยายเฉิมของเขารู้เลยว่าความจริงน่ะเธอไร้เดียงสามากแค่ไหน คนอย่างเธอไม่ทันคนแน่ๆ แล้วบางทีเธออาจจะพลาดท่าเสียทีให้กับผู้ชายที่พร้อมจะชื่นชม ดอมดมความหอมที่เย้ายวนแทนเขาแน่ๆ แต่ก็อีกนั่นแหละ ถ้าเขาเอาตัวเข้าใกล้เธอจนพลาดท่าเสียที ชื่นชมความหวานจนพลาดท่าเป็นเจ้าของของเธอเข้าแล้วก็ เขาเองก็จะต้องถูกขังกรงทองอยู่กับผู้หญิงที่เขาไม่คิดจะรักอย่างแน่นอน แต่เขาก็จะไม่ยอมแพ้ยายเด็กนั่นเหมือนกัน พ่อห้ามไม่ให้ล่วงเกิน แต่ไม่ได้ห้ามให้เขาแตะต้องตัวเธอนี่ เพราะฉะนั้นเขาจะทำให้เธอรู้ว่าคนอย่างเธอไม่มีวันทำตัวเป็นสาวฮอตได้หรอก สัปดาห์ต่อมาคอร์สเรียนการแต่งหน้าก็จบสิ้น ช่วงนี้ตะวันไม่ค่อยว่าง ส่วนคู่หมั้นของเธอก็ไม่พยายามมาพบเธออีก ไม่ใช่ว่าเธอไม่ชอบ แต่มันดีสำหรับเธอเลยล่ะ ที่เธอไม่ต้องทนอับอาย ที่จะไม่พบกับเขา ตอนนี้ทันสิตากำลังฝึกหัดแต่งหน้า บางครั้งเธอก็เจียดเงิน เอาไปซื้อเสื้อผ้าเพื่อเปลี่ยนลุคจนตัวเธอ ดูดีขึ้น ไม่ใช่ยายเฉิมเบอะคนเดิม กระทั่งความเบื่อหน่ายเริ่มดีขึ้น เมื่อหยาดฟ้าเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยของเธอโทรมา หยาดฟ้าคือสาวทรงเสน่ห์ที่ไปเรียนถึงเยอรมัน หยาดฟ้าที่แต่งตัวเก่ง เป็นสาวมั่น ซึ่งต่างจากมาดใส่ซื่อของทันสิตาลิบลับ สองสาวคุยกันอย่างออกรส ก่อนจะเริ่มชวนกันไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาแบบที่ทันสิตาไม่เคยไป สองสาวนัดแนะก่อนที่หยาดฟ้าจะมารับเพื่อนสาว โอ้ my god หยาดฟ้าอ้าปากค้างไปเลย เมื่อเห็นเพื่อนสาวที่เคยอยู่ในยุคคุณป้า กลายเป็นสาวฮอตที่แสนร้อนแรง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจะสวยสดงดงามได้ถึงขนาดนี้ จบแล้วนะคะ พิศวาสร้อน ยายเฉิ่มที่รัก ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆคนไหนหาตอนไหนไม่เจอก็เข้าไปหาใน playlist ในช่องของตาได้เลยเนาะ จะมีนิยายให้ฟังฟรีหมดทุกเรื่องนะคะ ก็แค่ขอให้ช่วยดูผู้สนับสนุนให้ตาบ้างนะคะ ตาจะได้มีรายได้นะสำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ